โอเคครับเข้ามาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับวันนี้จัดกันในเกมสาวถ้ำมีเพื่อนๆขอมานะครับในช่วงเวลาเที่ยงคืนห้าสิบห้านาทีนะครับเป็นเกมค่าย พี จี ผมบอกเลยว่าเกมค่าย พี จี ช่วงเวลาที่ผมพูดไปเมื่อกี้ มาแน่นะครับโอเคให้คลิปมันเล่าให้กับเพื่อนๆได้ดูแล้วกันสำหรับยุทธใหม่รายละเอียดเพิ่มเติมอยู่ทางด้านล่างสาวถ้ำสองพันยี่สิบสี่ครับยังแตกอยู่ไหมมาดูกันนะครับวันนี้เอาเข้ามาหมื่นจัดไม้หมื่นไปเลยนะครับ แล้วมาดูนะครับว่าจะรอดหรือไม่นะครับเพื่อนๆรายละเอียดเพิ่มเติมอยู่ทางด้านล่าง นะครับ ผมบอกเลยว่าสุดปังกันแน่นอนครับสำหรับวันนี้ครับ เดี๋ยวมาดูเดี๋ยวมาดู ของแช่แช่ว้าเป็นยังไงนะครับเพื่อนๆตัวคูณสี่ไปนะครับ คูณหกไปนะครับนะตอนนี้โอ้โหไหลๆครับคูณแปดคูณสิบต่อไหมไม่มาครับ โอเคมาคูณสิบมา โอ้โหไม่คอมโบเลยว่าเฮ้ย เอาแล้วไง อย่างนี้ผมโดนนะเนี่ย มาดิสองพันเจ็ดโอเคคูณสิบสอง มาต่อครับสวยๆสวยไหมโอ้โหอะไรวะไม่คอมโบวะไอ้เบง โอ้โหอะไรวะเนี่ยสองหมุนสุดท้ายครับมาสี่หมื่นหนึ่งครับมาเม็ดสุดท้ายครับโอเคโอ้ my god โอ เอ็ม จี ครับดอกนี้ครับมองให้ใช่มองให้ฉายแล้วค่อยตามครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆไม่แย่อย่างที่คิดนะครับสำหรับเกม พี จี นะครับ โอ้โหสาวถ้ำมาสี่หมื่นหนึ่งครับยังเหลืออีกสองหมุนครับเพื่อนๆใช้ระยะเวลาไม่นานครับ โอ้ยสุดสุดครับสุดครับเพื่อนๆ อย่างนี้ผมบอกได้คำเดียวว่าเลิกได้เลิกครับไม่ต้องอยู่นานโอ้โหอะไรวะ เสียดายวายเมื่อกี้มากนะครับแต่เราต้องไปต่อแต่เราต้องไปต่อเอามา เดี๋ยวไปต่อกันนะครับดูกันสิว่าจะรอดหรือไม่นะครับ แต่ตอนนี้รอดมาเป็นที่เรียบร้อยครับซื้อหมื่นนะครับแตกห้าหมื่นสองเลยครับ แหมสมัครยุทธใหม่มาก็จัดกันไปเลยนะครับโอเคไปต่อ เบ็ดสี่ร้อยแล้วกันนะครับเพราะว่าตอนนี้เหลือเฟือครับตอนนี้ต้องบอกว่าเหลือเฟือเจ้าสัวยังร้องครับ เอาดี เอาดี นะครับลองเปิดใจดู ผมบอกเลย แม่งโคตรฟิตนะครับ เกมนี้นะครับยังร้อนแรงนะครับ เล่นง่ายด้วยคมชัด นะครับ และที่สำคัญลิขสิทธิ์แท้ครับเพื่อนๆเออ นะครับ ลิขสิทธิ์แท้มันดียังไงก็ดีอย่างนี้ไงนะครับเพื่อนๆ ต้องบอกก่อนผมไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆนะครับเรียบร้อยแปดร้อยแปดสิบ โอ้โหสะอึกไปที ยังไงมาต่อไหม มาต่อไหม อย่านิ่งอย่านิ่งนานนะครับขอออโต้หน่อยละกันเปิดออโต้ไปสักสิบหมุนละกันชิวๆชิวๆฮะ ดูซิจะรอดไหมนะครับเพื่อนๆโอ้โหแม่งโคตรตึงครับวันนี้มา scatter อีกตัวหนึ่งเข้าโบนัส มาป่ะ โอ้โหแม่งขาดตัวเดียว ขาดตัวเดียวไม่น่าพลาดนะไม่น่าพลาดนะเมื่อกี้เม็ดเมื่อกี้ไม่น่าพลาดดอกนี้มาก่อน โอเค ไหลต่อโอ้โหจบครับเม็ดนี้จบครับเม็ดนี้จบครับเลิกเลยครับเพื่อนๆเรียบร้อยก้อนโตมาครับ โอ้ยสุดๆนะครับเพื่อนๆวันนี้โคตรมันนะครับ สุดๆนะครับ แปดหมื่นเจ็ดพัน นะครับ โอ้ยพอเลยครับเพื่อนๆแคปรูปเมื่อกี้มาครับ อ่ายี่สิบท่านแรกนะครับรับไปเลยนะครับเพื่อนๆยี่สิบท่านแรกคนละ หนึ่งร้อยนะครับพอรายละเอียดเพิ่มเติมอยู่ทางด้านล่างวิธีการส่งทางด้านล่างเลยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขออนุญาตเอาออกก่อนมือไม้สั่นแล้ว